EP 2748 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ กฎหมายอาญา สอบวันที่ 10 ธันวาคม 2548 คำถาม ข้อ 7 นายสอน ขับรถยนต์ ไปรับประทานอาหารที่ร้านริมถนนรัชดาภิเษก ได้นำรถไปจอดที่ลาน จอดรถ ใกล้โคนต้นไม้ ระหว่างนั้นนายสินกับนายสม ได้มารับประทานอาหารที่ร้านเดียวกัน โดยนำรถไปจอดที่ข้างรถของนายสอน ก่อนที่นายสินและนายสม จะเข้าไปในร้าน นายสินปวดปัสสาวะแต่ ด้วยความมักง่าย นายสินขอให้นายสมยืนบัง ไม่ให้ปัจเจิดปัจเจ้อ แล้วใช้มือข้างหนึ่ง เกาะรถนายสอน และถ่ายปัสสาวะรถ ตรงท้ายประตู ด้านขวา ของรถนายสอน เป็นเวลาเดียวกับนายสอนรับประทานอาหารเสร็จเดินมาที่รถ เห็นเหตุการณ์ จึงเข้าไปต่อว่านายสินว่า ทำไมถ่ายปัสสาวะ รถยนต์ของตน นายสินเถียงว่า ปัสสาวะลงไปที่พื้น น้ำปัสสาวะกระเด็นกระเซ็น ขึ้นมาถูกเอง นายสอนโมโห จึงใช้ มือ ตบท้ายทอยนายสิน นายสินโกรธที่โดนทำร้าย จึงชักอาวุธปืนพกจากเอว เอาด้ามปืนตบใบหน้านายสอน ได้รับบาดเจ็บ แล้วนายสอนและนายสินกอดปล้ำกัน นายสินกลัวนายสอน จะแย่งเอาอาวุธปืนไปได้ และจะทำร้ายตน เป็นจังหวะเดียวกับที่ นายสม วิ่งเข้าไป นายสินจึงส่งอาวุธปืนให้นายสม นายสมได้รับอาวุธปืนแล้ว วิ่งถอยหลังออกมาแล้วเอาอาวุธปืนเหน็บไว้ที่เอว นายสอนผละออกจากนายสิน ลุกขึ้นยืนหันหลังกำลัง จะเดินออกไป นายสม เกิดหมั่นไส้นายสอน จึงชักอาวุธปืนกระบอกดังกล่าวจากเอวยิงไปที่นายสอนถึงแก่ความตาย พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนายสินและนายสมต่อศาล นายสิน ยกข้อต่อสู้ว่า กระทำไปโดยบันดาลโทสะ ให้วินิจฉัยว่า นายสินและนายสมมีความผิดฐานใด และข้อต่อสู้ของนายสินฟังขึ้นหรือไม่ ทงคำตอบข้อ 7 การที่นายสิน ให้นายสม ช่วย ยืนบัง และใช้รถยนต์ของนายสอน เป็นที่กำบังในการถ่ายปัสสาวะเป็นเหตุให้ น้ำปัสสาวะเปื้อนรถยนต์ของนายสอน เป็นความประพฤติที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง นายสิน เป็นผู้ก่อเรื่อง ไม่งดงามขึ้นมาก่อน เมื่อนายสินถูกต่อว่านายสินยังคงโต้เถียงจนกระทั่งนายสอนโมโหและ ใช้มือตบท้ายทอย ก็มิใช่ การโต้ตอบที่รุนแรงเกินสมควร นายสิน พึงต้องอดทน การที่นายสินโต้เถียง ต่อปากต่อคำ และใช้อาวุธปืนตีทำร้ายนายสอนโดย ไม่ปรากฏว่านายสอนมีอาวุธใด นายสินจะอ้างว่าตนถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม จึงกระทำไปโดยบันดาลโทสะหาได้ไม่ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5371/2542 นายสินมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 295 ข้อต่อสู้ว่ากระทำโดยบันดาลโทสะฟังไม่ขึ้น ส่วน การที่นายสินส่งอาวุธปืนให้นายสมก็ด้วยเจตนาจะให้นายสม เอาอาวุธปืน ออกไปให้พ้นตัว เพื่อมิให้นายสอนแย่งอาวุธปืน มาทำร้ายตน นายสินมิได้พูดหรือแสดงอากัปกิริยาใด ที่จะพึงให้เข้าใจว่า นายสินมีเจตนาให้นายสม ใช้อาวุธปืนยิงนายสอน เพราะเมื่อนายสม ได้รับอาวุธปืนจากนายสินแล้ว ก็มิได้ยิงนายสอนทันที แต่ได้วิ่งถอยหลังออกไป และนำอาวุธปืนเหน็บไว้ที่เอว แต่เมื่อนายสอนลุกขึ้นยืนหันหลังกำลังจะเดินออกไป นายสมเกิด หมั่นไส้และใช้อาวุธปืนยิงนายสอนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฉับพลันทันใด ด้วยการตัดสินใจของนายสมเอง ถือไม่ได้ว่า นายสินทราบหรือคาดคะเนได้ว่า นายสมจะยิงนายสอน จึงไม่มีความผิดฐาน เป็นตัวการร่วมกับนายสมฆ่าผู้อื่น ตามมาตรา 83 อีกทั้งถือไม่ได้ว่า นายสินช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการที่นายสม ใช้วุธปืนยิงนายสอนตามมาตรา 86 นายสิน จึงไม่มีความผิดฐาน ฆ่านายสอนวงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1449/232 และการที่นายสิน ถ่ายปัสสาวะ รถยนต์นายสอน เป็นการทำให้ของโสโครกเปื้อนทรัพย์ของผู้อื่น จึงมีความผิดลหุโทษ ตามมาตรา 389 อีกฐานหนึ่ง ในส่วนของนายสม มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตามมาตรา 288 ฐานหนึ่ง และการที่นายสมเข้าไปยืนบัง ให้นายสินปัสสาวะ รถยนต์ นายสอน เป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่นายสิน จึงเป็นการสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดลหุโทษ นายสม มีความผิดตามมาตรา 389 ประกอบมาตรา 86 อีกฐานหนึ่ง แต่ไม่ต้องรับโทษ ตามมาตรา 106